ลิต้าจะพากวินออกไปเที่ยวข้างนอกนะคะเราแน่นอนเลยค่ะทุกครั้งที่ออกไปเนี่ยคนจะถามว่าพกอะไรไปบ้างนะคะเดี๋ยววันนี้ก็าจะมาบอกว่าพกอะไรไปบ้างและลิต้าเลือกใช้กระเป๋าใบนี้ค่ะใบเดียวเลยนะคะใบใหญ่ใบนี้นะคะเป็นลายใหม่ล่าสุดนะคะของละมุนนะคะที่เอ็กซ์กับดิสนีย์นะ,ะเป็นลายจากหนังโปรดของลิต้าเลยนะคะก็คืออันลิสต์อินวันเดล สำคัญก็คือใหญ่มากแล้วก็คุณภาพดีนะคะผ้านหนาแล้วก็จะยัดทุกอย่างใส่ปบน,นี้เลยโอเคมาดูกันนะคะว่าจะเ,เอาเอะไรไปให้กาวินบ้างน,นะคะก็เริ่มจากเสื้อผ้าหนึ่งชุดนะคะน่ารักน่ารัก,น,กนี่เลยใส่ข้าไปนะคะแล้วก็ช่วงนี้กวินฟันขึ้นแล้วนะคะกวินจะชอบกัดมากๆเลยกับพวกยางต่างๆให้กวินกัดเนาะ แล้วก็ชื่อที่ชอมากๆนะคะก็คือถ้าคลุมให้นมลายนี้เลยนะ่ารมากๆนะคะดัมโบนะคะน่ารักไหมคะอ่าก็ของไปด้วยนะคะแล้วก็กระดาษเปียกนะคะสำคัญมากๆเผื่อวินทำอะไรเลิกเทิกนะคะก็ใช้นี้นเลย เวลาออกไปข้างนอกนะคะอาหารว่างก็จาเป็นมากๆเ้าชอบกระเป๋าที่เก็บอุณหภูมินะคะแล้วก็ของละมุนเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นสองชั้นแบบนี้เลยเรอจะเอาอาหารไว้ข้างล่างนะคะแล้วที่สําคัญเนี่ยเขาสามารถเก็บอุณหภูมิได้ถ้าเป็นอาหารร้อนเนี่ยสอสาชั่วโมงนะคะถ้าอาหารเย็นหกถึงแชั่วโมงเลยลายน่ารักมากๆเลยเห็นไหมคะเป็นลายอลิซอินวันเดอร์แลนด์นะลายน่ารักมากๆเลยนี่น่ารักไหมคะมีสามลายนะ นี่นี่ก็ชอบมากๆเลยแล้วข้างบนนะคะนี่นก็จะใส่พวกจานช้อนนะคะแล้วก็นี่ค่ะน้ำแล้วแน่นอนนะคะเอา b a บ y w ไว e ์ใส่เข้าไปอีกชั้นหนึ่งนะคะแล้วก็ผ้ากันเปื้อนของโบวินก็ใส่ในนี้ด้วยก็เรียบร้อยแล้วเป็นไ,ไหมคะโบวินคะเนี่ยจุกมากๆเลยเห็นไหมคะนี่กันดีก่าเห็นไหมคะจุกมากๆเลยมีทุกอย่างในนี้เลยโบวินก็พร้อมเดินทางแล้วลูก Yeah!